สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
กราบสวัสดีพี่ FC คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เจอกันอีกแล้วนะ ก็
<laughs> ช่อง
เล็กจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย
ยังไม่ทันเปิดคลิปเลย
แล้วก็ช่องเดินทางสายแอมวันนี้
ค่ะ
เรามีข่าวดีดีกว่า ผมกับน้องอ๋อมมีข่าวดีมาบอกพี่ FC นะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เชื่อว่าพี่
ทุกคน
FC หลายคน
รอ
หวังแล้วเราคำตอบและคาดหวังไว้มากๆ ฝนตกด้วยวันนี้นะทุกคน
<laughs> ไม่ได้มาสารภาพรักใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่นะทุกคน
จะให้สารภาพ
ไม่ต้อง โอเค เปิดคลิปมาก็เล่นเลยนะทุกคนไม่ตลกนะแต่นี่จริงจัง ก็คือวันนี้เราจะพา พ่อน้องมอนก็คือลุงจวบเนี่ย ไปสมัครงาน แต่ว่าพาไปมาแล้ว
เราไม่ได้ไปตอนไม่ได้ถ่ายตอนไปสมัครงาน
ใช่ เพราะว่า
ว่า เรา
เราไม่รู้ว่าทางนู้นเขาให้ถ่ายหรือเปล่า
ใช่
เราก็เลยไม่ได้ขออนุญาตเขาเราก็
แต่อย่างน้อยตอนเนี้ยเรามีข่าวดีแล้ว เราได้งานให้ลุงจวบหรือว่าพ่อน้องหม่อนแล้วตอนนี้ทุกคนนะดีใจมาก ซึ่งลุงจะได้มีงานประจำแล้ว และที่ทำงานตรงนั้นก็รับด้วยนะ รับลุงแต่ว่าทำในแค่คนสวน
ใช่
งานเป็นงานคนสวนตัดยุงตัดหญ้าแล้วก็พวก
ทำสวนตัดหญ้า ยกของ
งานช่างเล็กๆน้อยๆที่พอทำได้ ซึ่งเขาต้องการคนพอดี แล้วซึ่งน้องอ๋อมก็หางานให้เขาอยู่ ผมก็หางานด้วยผมจังหวะที่ผมแบบเห็นที่นี่มี
มาที่ไร่พอดี
ข้างๆไร่พ่อผมนะพี่นะหลายคนคงจะเห็นนะเป็นทิวเขาแคมป์ ซึ่งพ่อน้องมอน จะได้งานที่นี่ผมเป็นคนไปหาให้นะน้องก็เลยรีบบอกน้องอ๋อมน้องอ๋อมก็เลยรีบพาลุงจวบมานะพี่
ใช่
ก็งาน
<coughs>
สวนทั่วไปตัดยุงตัดหญ้าให้คนนะทำเท่าที่ทำได้
ใช่
ซึ่งถ้าลุงจวบตัดผมเนี่ยตัดผมให้ท่านลุงเนี่ยเขาจะได้งานที่ดีกว่านี้
เขาอาจ จะแบบเอาไปเป็นแผนกต้อนรับเลยใช่เพราะ
ใช่แล้วก็แบบเสิร์ฟอาหารช่วยส่งอาหารตอนเช้าอย่างเงี้ย
ลุงเห็นว่า หน้าตาผ่านหน้าตาลุงไม่ได้แก่มาก
ยังไม่แก่มากนะ ก็ต้องเหมือนก็น่าจะดีอ่ะ
จริงๆเราก็เรียกน้าได้เนาะแต่เราเห็นด้วยความที่แบบลุงถ่อมเนื้อถ่อมตนนะทุกคนเราก็ให้เกียรติเรียกเขาอีก
มันเป็น แคมปิ้งที่ไม่ใหญ่แล้วก็เป็นแบบ
ใช่เป็นแคมปิ้งเล็กๆ
รีสอร์ทห้องพักเล็กๆเพราะว่าแบบเขาก็ไม่เน้นแบบว่าควรจะต้องรีบไปว่าขนาดนั้นแต่ว่าก็ถือว่าเป็นงานไว้ก่อนนะเอางานไว้ก่อน
แล้วก็มี FC คอมเมนต์กันเข้ามาเป็น top เมนต์เลยเมนต์หนึ่งนะคะ FC บอกว่าให้บอกลุงด้วยว่าถ้าเข้ามาทำงานให้เลิกนิสัยแบบนั้นเพราะว่าจะส่งผลเสียกับคนที่เขาส่งเข้าไปทำงานก็คือพวกเรา ที่ส่งคุณลุงเข้าไปทำงาน
เราก็ย้ำเตือนตลอดนะ
เราย้ำตลอดเลยย้ำเขาบอกเลยว่าแล้วก็อ๋อมเนี่ยได้แจ้งกับทางเจ้าของ
แคมปิ้ง
รีสอร์ทแคมปิ้งไปแล้วว่าลุงเนี่ยมีนิสัยอย่างนี้นะอย่างนี้นะถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาอีกจะไม่รับทันทีแล้วจะส่งลุงกลับ ป่าทันทีจะไม่เปิดโอกาสแล้วก็จะไม่เอาน้องมอนอยู่ ด้วยจะให้ไปอยู่ป่าทั้งสองคนอ๋อมเด็ดขาดเรื่องนี้กับลุง
ก็คือขู่ไว้ก่อนให้เขา
ขู่ไว้เรียบร้อย
คิดถึงลูกเยอะๆนะทำอะไรคิดถึงลูกเยอะๆ
ขู่ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็อยากให้พี่ FC เข้าใจกันตรงนี้ด้วยว่าเราให้โอกาสคนดีกว่านะ ให้เขาได้ปรับปรุงตัวเองถ้าเขา มีโอกาสแบบว่าดีขึ้นมาหรือว่าอะไรขึ้นมาเงี้ยเขาก็จะได้ทำให้อนาคตลูกเขาแบบว่าเติบโตได้นะคะทุกคน
อืม
ก็ให้โอกาสเขาเนาะ โอเคนี่คุณลุงนั่งอยู่กับ น้องม่อน
นั่งเล่นกันอยู่นะ
น้องม่อนมาให้กำลังใจพ่อด้วยนะนี่นั่งคุณลุงแต่งตัวเรียบร้อยนะคะวันนี้ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวเพราะว่าวันนี้เราพาไปสมัครงานก็ต้อง
สมัครงาน น้องมนต์ดีใจมากเลยพี่นะ
น้องม่อนดีใจกับ
พ่อได้งานแล้วพ่อมีงานแล้วดีใจมากได้อยู่ใกล้กันด้วยนะประเด็นอ่ะ
พ่อได้งาน จะได้ส่ง ใส่เสื้อน้องต้นไม้มาวันนี้ โอเคแล้วก็เดี๋ยวที่พี่ FC เนี่ยจะถามเรื่องที่พักของคุณลุง
เดี๋ยวตอนนี้นะผมว่าจะบอกว่า ให้พ่อลุงมอนหรือว่าลุงจวบอะ ไปกลับไลฟ์ผมเพราะว่า
ติดกันเลย
บ้านพ่อผมกับ
เราไปแพนกล้องให้ FC ดูนิดหน่อยก่อนปะไป
ใช่ไป เดี๋ยวให้รู้เลยเห็นภาพดีกว่า
นี่เดี๋ยวให้ดูคุณลุงกับน้องหม่อนทำอะไรกันอยู่
น้องเป็นไงบ้าง
ลุงทำอะไร นี่เขาก็ย้ายขนของมา เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวให้
นี่
FC ดู นี่ รีสอร์ทแคมปิ้ง
นี่เป็น แคมปิ้งที่
เป็นแคมปิ้งเล็กๆเลยนะ
จะมีสระน้ำนะข้างบนมีสระน้ำใหญ่มาก
วิวสวยมากๆเดี๋ยวจะถ่ายเป็นกล้องหลังให้ดูแต่ว่า
มาเดี๋ยวขึ้นมาข้างบนหน่อย
เห็นนะ ไป นี่ที่ทำงานของคุณลุงเลยถามว่าอยู่ติดกับไร่พี่แฝดมากน้อยแค่ไหน
เดิน 10 ก้าวก็ถึงแล้ว
นี่ไร่พี่แฝดบ้านพ่อกับแม่ของพี่แฝดนะอยู่ที่นี่นะ
นี่คือทีมงานลุงจวบ
ที่ทำงานลุงจวบนี่
ซึ่งอยู่ด้านบนนี้เลยนะใกล้ๆกัน
ใช่เขาจะมี
จะมีฝั่งนู้นอีกนะ
งานช่างอยู่ฝั่งโน้นที่เราเข้าไปเนาะเราเข้าไป
ใช่ ใช่
เนี่ยเราเดินขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปถามเขา
เราที่กองให้วิวดีมากเลย ชวนดูวิวนะ
ดูวิวข้างหน้า สวยมากอิจฉาพ่อน้องหม่อนเลยนะเนี่ยได้มาทำงานที่เนี่ยแล้วแบบใกล้ลูกมากๆอ่ะ
อืม
แล้วลูกเนี่ยไปเรียนแค่ใกล้ๆอ่ะทุกคน
ใช่
ดีใจอ่ะ แล้วก็เห็น FC ก็ถามเข้ามาว่าจะอยู่จะพักกันยังไงอะเนาะ
อืม
ก็ให้ไปไปมาๆที่ไร่แล้วก็มากินข้าวแล้วก็ถ้าอยากมีความเป็นส่วนตัวพี่แฝดมีกระต๊อบอยู่หลังไร่ ที่หนึ่งนะให้คุณลุงไปนอนไปเล่นใช้ชีวิตคนเดียวอยากเอาอะไรไปกินก็ตามสบายพี่แฝดเขาก็
มาเดี๋ยวมาดูนี่ก่อน ทุกคนดูดิเป็นซุ้มทางเข้านะ ด้านบนจะเป็นห้องพักเป็นโดมเลยนะเป็นโดมเป็นเหมือนเห็ดอ่ะ
คนที่เราไม่อยากจะถ่ายจริงๆไม่อยากจะบอกชื่อรีสอร์ทเนาะเพราะว่า ลุงมีลูกหนี้
ไม่ต้องบอกดีกว่า
ลุงมีลูกหนี้เอ้ยเจ้าหนี้
อืม อืม
ลุงมีเจ้าหนี้ทุกคนเป็นห่วงภัยกับลุงมากๆตอนนี้ save คุณลุงแบบขั้นสุดจริงๆอ่ะอยากพาคุณลุงไปตัดผมอยากพาคุณลุงไปเปิดหน้าเปิดตาให้ทุกคน FC ได้เห็นเลย
อืม
แต่ทีนี้ด้วยความที่ลุงยังเป็นหนี้ลุงยังกังวลในเรื่องนี้นะเราก็
อืม
save คุณลุงไว้ก่อนนะคะทุกคน save เขาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้
ใช่ พอลูกเขานั่งเล่นกันอยู่นะพี่นะนู่นที่บ้านนะ
คุณลุงทำงาน นั่งตัดเล็บอยู่
อืม
<laughs> นั่งตัดเล็บใช้กรรไกรลุงขอกรรไกรตัดเล็บนานแล้วแหละ อากาศดีมากๆฝนเพิ่งหยุดตกไปไหมดูดิ
ใช่
เขียวอะแบบ เอาไว้เดี๋ยว เผื่อ ว่างๆเนาะเราก็ มาหามาเยี่ยมคุณลุงได้อ๋อมว่างๆอ๋อมก็จะขึ้นมาหาเพราะว่าก็ไร่พี่แฝดก็ไม่ได้ไกลจากบ้านพี่แฝดมากนะ
ใช่ สะอาดมากนะที่นี่เนี่ยเดี๋ยวลุงจะต้องตัดหญ้าให้เนี่ย
สะอาด คือคุณลุงต้องตัดหญ้าทั้งหมดเนี่ยโล่งๆเนี่ย
ใช่ สะอาดแล้วก็สวยด้วยด้านบนนั่นสวยนะดูเลยมีสระน้ำใหญ่มาก สระน้ำแบบ
ข้างบนมีสระน้ำใช่ไหม
สระน้ำใหญ่มากข้างบนนะเป็นสระน้ำตรงอ่างนะใช่ไหมทุกคน เนี่ย สระน้ำสำหรับกระโดดเล่นน้ำของลูกค้าได้เลยนะทุกคน ขึ้นไปดูไหมอะ
เกรงใจ <laughs> เกรงใจเจ้าของ
เขาบอกแล้วว่าขึ้นมาดูขึ้นมาเที่ยวได้มาแบบถ่ายก็ได้เพราะว่าบางทีอาจจะให้ลูกค้าเข้ามาก็ได้ไง
เหมือนเขาปลูกพวกแบบอะไรผลไม้ไว้ด้วยอะทุกคน
ใช่ แต่เมื่อก่อนอะพี่อยู่ตั้งแต่เด็กใช่ป่ะเมื่อก่อนตรงเนี้ยรกมากเลยนะ รกแล้วก็เป็นป่าเลยอะ ทีเนี้ยมันพอเขาเริ่มทำเป็นที่พักรีสอร์ทเนี้ยมันก็ทำให้สะอาดตาดูดิ ดีใจนะวันนี้เพราะน้องมอนมีงานแล้ว
ดีใจมากก็จากที่เราหางานกันเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วระหว่างเนี้ยก็แบบเกรงใจพี่แฝดมากๆที่เอาน้องหม่อนมาฝากไว้
ใช่ ไม่เกรงใจแล้วพี่ก็ช่วยเต็มที่
ที่บ้าน เพราะว่าอ๋อมเองเป็นผู้หญิงเนาะแล้วน้องเป็นเด็กผู้ชายอะทุกคนแล้วอ๋อมมาอยู่ในเมืองในห้องส่วนตัวเนาะก็เลยไม่สามารถเอาน้องเนี่ยไปอยู่ด้วยได้นอกจากจะกลับไปอยู่ที่กาญจนบุรีแต่ทีเนี้ยที่การที่บ้านอ๋อมเนี่ยโรงเรียนนะห่างจากบ้าน
อืม
ถ้าน้องไปกลับโรงเรียนเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรแล้วกลัวว่า
อืม
เพราะเรื่องของพ่อน้องอีกน้องพ่อน้องเนี่ยต้องหางานทำถ้าทำที่สวนที่ไร่ออมน่ะก็ทำได้พาน้องมันไปอยู่ด้วยได้แต่ทีเนี้ยมันจะ เกิดการแบบมันไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่เพราะว่าบ้านอ๋อมค่อนข้างที่จะชนบท มากกว่าบ้านแถวบ้านพี่แฝดอีกนะจริงๆแล้ว
ขึ้นเขาสูงด้วย
ใช่ไม่รู้ว่าแบบเหมือนเขาอยู่เคยอยู่ป่ากลัวว่าวันใดวันหนึ่งเขาอยากกลับมาเหมือนคุณลุงสมหมายเงี้ยทุกคน ถ้าเขาอยากกลับมาอ๋อมก็ต้องพากลับมาอีก
เออ
มันเกิดการเดินทางค่อนข้างที่จะลำบากถ้าเขาอยู่เนี่ยคือเขาอยากกลับไปที่ลำธารที่จุดที่เขาเคยอยู่อย่างเงี้ยก็ตามสบายได้เลย ไม่ไกลมาก
ลมเย็นมาก
ขับมอไซค์ไป5 นาทีเองแต่มอไซค์สบายเลย ไปใกล้จังอะ
ลมเย็นไง
อากาศดีมาก
โอ้ลมเย็นมากพี่ๆดูดิ นี่คือไร่พี่แฝดนะครับผมด้านล่างเป็นไร่ผมนะ
เผื่อแม่ FC คนไหนเนาะอยากเข้ามาอะไรนะแคมปิ้งหรือว่าถ้าอยากเจอลุงนะเผื่อแบบวันใดวันหนึ่งคุณลุงอยู่นะแล้ว
ยาวไปนู่นเลย อืม
FC เข้ามาพักที่เนี่ยอยากเจอลุงเนี่ยเข้ามาได้แล้วมี FC คนหนึ่งโอนตังมาให้ คุณลุงจวบ
อืม
500อ๋อมเอาให้แล้วนะเอาให้ลุงแล้วเดี๋ยวไปถามลุงกันนะว่าลุงได้ตังค์หรือยัง
อืม
เพื่อความโปร่งใสนั่นเองอ๋อมกดตังค์มาให้คุณลุงแล้ว500 ก็ จริงๆใครอยาก support คุณลุงเนี่ยอ๋อมต้องขอบคุณแทนคุณลุงก่อนก่อนอื่นเนี่ยคุณลุงไม่ต้องการอะไรแล้วคุณลุงมีครบคุณลุงอยากกินอะไรอยากทำอะไรอยากได้อะไรก็อ๋อมเป็นคน support แล้วก็กับพี่แฟดเอ้ยทำไมชอบออกมาอยู่ใกล้ๆหน้าคนถือกล้อง ก็ อ๋อมอยากดูแลคุณลุงเองดีกว่าไม่อยากรบกวนแม่ๆ FC เนาะก็แต่ว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนคุณลุงอะไรเข้ามาแบบเป็นการส่วนตัวแบบจริงๆนี่ก็ทักเพจอ๋อมเข้ามาเลยนะคะ
เออแล้วก็ ลุงแกก็แกก็เป็นงานนะเวลาเข้าไปบ้านผมปุ๊บแกก็เหมือนกับ ทำนู่นทำนี่เสร็จเออก็แกก็นั่งเล่นนั่งพัก
กวาดบ้าน มาถึงแกกวาดเลยอะไรอะไรรกๆกับแกเก็บแกกวาดเลย
แต่แกก็ยังแบบเพ้อเพ้อคิดถึงภรรยาแกนะ
เฮ้ยอ๋อมกลัวว่าจะเป็นเหมือนลุงสมหมายมากๆตอนเนี้ยแบบเคสค่อนข้างที่จะ
อืม
เหมือนกันแต่ดีนะคุณลุงอะติดที่ยังมีลูก
อืม
พอมีลูกแล้วเนี่ยคุณลุงก็เลยเป็นห่วงลูกมากขึ้นแต่คุณลุงสมหมายอะแกไม่มีใครเนาะแกก็อยู่ตัวคนเดียวเนาะ
ใช่
นั่งแคะอะไรตอนนี้ก็แฝดพี่แฝดเล็กแฝดใหญ่ก็อยู่ที่ไร่กันทั้งสองคนเลย <coughs> ก็มาช่วยงานพ่อใช่ไหม
ใช่
อ๋อมก็เลยติดต่อพี่เขามาพี่เขาโทรมาบอกว่าที่นี่เขารับแล้วนะอะไรเงี้ย ก็บอกว่าโอเคงั้นก็ เข้ามาได้เลยอ๋อมก็รีบมาเลย อ๋อมก็เป็นคนฝากงานให้ลุงเนาะก็ต้องมาบอก เขาก่อนว่ามีอะไรเราจะได้เป็นคนรับผิดชอบอะเนาะ
อืม
กลัวเกิดเหตุการณ์ที่มันแบบ รุนแรงจริงๆอะแต่ว่าก็ย้ำคุณลุงไว้แล้วแหละว่าอย่าทำแบบนั้นอย่าไปขโมยของของคนอื่นนะ
ใช่ เรื่องไม่ควรทำเลย
คุณลุงอยากได้อะไรอยากได้อะไรก็บอกอ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าไปคุยกับคุณลุงกันดีกว่า
อืม
ว่าคุณลุงโอเคไหมที่ได้งานแล้ว
อืม
ถามความรู้สึกของคุณลุงกัน
ใช่
เดี๋ยวเอาถือกล้องบ้างให้พี่แฝดพูดบ้าง
มา ไม่ได้เป็นช่องน้องอ้อมเหมือนกันพี่เลยแม่จะพูดเยอะ
ใช่เหรอเจ็บคอเหรอ
อืมคอแห้ง มันจะมังกรอยู่นี่เริ่มออกเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะช่วงมาเก็บแก้วมังกรออกเดี๋ยวผมจะต้องเก็บแก้วมังกรไปฝากพ่อแม่น้องอ้อมด้วยนะเพราะเห็นท่านบอกว่า ซื้อแพงนะ ซื้อลูกหนึ่งก็30-40แต่เนี่ย
วันนั้นไปบ้านใช่ไหมไปเจอ
อืม
ยายชอบกินแก้วมังกร
ใช่
แล้วพี่แฝดก็นึกได้ว่าที่แก้วมังกรที่บ้านพี่แฝดเยอะ
เยอะทุกคนดูดิ อันนี้ของเขานะไม่ใช่ของผมนะไม่ใช่ของผม ดอกเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวได้กินแล้วไม่นานมีหลายต้นเลยในไร่นะ ไปเดี๋ยวเขาไปหาลุงจวบกับน้องหม่อนกันนะ นี่ครับผม ลุงจวบกับน้องหม่อนกันนั่งคุยกันอยู่นะพี่นะ
นี่ อยู่นี่นะ วันนี้ก็อยู่กัน
นี่นะลุงจวบอ้าวเหมือนช่างกล้องนะ เป็นอะไรกันอยู่ครับ นั่งคุยกันเฉยๆน้องม่อน
นั่งคุยกันเฉยๆ
ดีใจไหมวันนี้พ่อมาอยู่ใกล้แล้ว
ใจพ่อ
ผมไม่ต้องขอบ
มอนเนี่ยได้เรียนหนังสือสูง
ลุงจวบ หม่อนมันก็อยากจะให้ลุงจวบอยู่ใกล้ๆเพราะว่ายิ่งอยู่ใกล้กันยิ่งอบอุ่นนะ
อยากอยู่กับพ่อ
ได้อยู่กับพ่อใช่หม่อนพูดถูกเป็นไงวันนี้อยู่กับพ่อสมใจยังดีใจไหม
ๆ
หืม
มีเงินจะได้ส่งไอ้มอนเรียนสูงๆได้ทำงานแล้ว
ดีใจ
อืมดีแล้วลุงดีใจไหมลุง
อืม
หม่อนเป็นไงวันนี้รู้สึก สบายใจยัง
สบายใจแล้วนะ
พออยู่ใกล้ๆนะ
ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วนะ
จวบต้องการอะไรอีกไหม เงินที่พี่ซีส่งมาเราให้ลุงจวบเรียบร้อยแล้วลุงจวบพูดกับให้กับทางกล้องว่าเงินที่ให้มา500เราให้ลุงจวบแล้วใช่ปะ
500อะเอาไปทำเอาไปใช้ยังใช้หมดยัง
ยัง
ยังนะเอาเก็บไว้ทำอะไรลุง
ซื้อของใช้ของจำเป็น
เออของใช้ของจำเป็น
เออใช่อย่างงี้ไม่ให้ไปซื้ออะไรมั่วซั่วดูพี่ดู
คุณลุงกินเหล้ากินยาไหมเนี่ย
อืม
ไม่กินนะไม่ยุ่งนะดีแล้วลุง
เนี่ย มีเงินจะได้ส่งไอ้มอนเรียนสูง
ก่อนซื้ออะไรมาเล่นเนี่ย
นี่เจ๊เนี่ย เจ๊เนี่ย
เจอที่พื้น
นะครับ
ก็ได้ของเล่นนะ
ผมจะบอกว่าน้องหม่อนเนี่ยนิ้วสวยมากนะ นิ้วเหมือนผู้หญิงมากเลยดิ นิ้วสวยมากเป็นผู้ชายที่นิ้วสวยแล้วก็
อืม
แบบมือนิ่มอ่ะทุกคนนะน้องหม่อนเนี่ย ไม่ใช่อยู่ในป่าเนี่ยดูดิ เป็นกระเทยป่ะเนี่ย แหมเอาดีนะเป็นเกย์ป่ะ นะ
ไม่ได้
เพราะเขาสนิทกันกับพวกพี่แฝดแล้วนะเพราะว่าน้องมนต์อยู่บ้านพี่แฝด ก็เล่น
เดี๋ยวเราต้นไม้เลิกเรียนนะ เฮ้ยต้นไม้ไปเตะบอลนี่ลืมไป มันต้นไม้มีแข่งบอลนะก็เลย ได้ไปค้างบ้านเพื่อนทุกคน อยู่กับพี่นะวันนี้นะ อยู่กับพ่ออยู่นี่แหละนอนนี่ไม่ได้
ไม่ได้
นอนกับพ่อที่นะ เดี๋ยวผมฝากไว้กับพ่อผมแล้วนะลุงจวบกับน้องหม่อนนะ อยู่อะไรไหม กินแล้วเหรอ
กินข้าวกับพ่อเหรอ
กินข้าวเสร็จแล้ว
น้องหม่อนเยอะแตกไปเนี่ย
ไม่
มีกลิ่นฉี่นะเนี่ย
ไม่ได้
ฮะ ใช่ป่ะน้องม่อนเยอะแตกก็ไม่เป็นไรลูกผู้ชายยอมรับความจริง มีกางเกงเปลี่ยนนะเอาไหม
ไม่ใช่
เอาไหม เล่นหรือว่าลุงจวบหรือเปล่า ลุงจวบเยอะแตก เอาดีลุงจวบ ลุงจวบเยอะเปล่า
อืม ไม่ใช่แล้วเจ้านี่
โอเคไม่มีใครรักกูหรือเปล่าวะ ผมไม่ใช่นะแกล้งๆทุกคนหยอกๆนะอยากให้ทุกคนอารมณ์ดี โอเคเฮ้ย เรามีโมหมดยังวะ
ลุงจวบชมสวนที่นี่ยัง
ลุงจวบมี ดูสวนผมยังมีมะพร้าวนะ
ดูแล้วยังดูหมดแล้วนะ
มะพร้าวมีเงาะ
เดี๋ยว อีกประมาณบ่ายโมงเขาก็ให้ข้าขึ้นไปทำงานแล้ว
ลุงจวบ
อ๋อบ่ายโมงเหรอ
จะไปทำงานวันนี้เลย
เหรอ วันนี้วันแรกนะ
จะให้ไปดูงาน
อ๋อเหรอ
อ๋อครึ่งวันเห
ก่อนว่าต้องทำ
อ๋อไป
รอ
ยังไง
เอาไปดูงาน
ดูว่าต้องทำอะไรบ้างตกใจหมดคิดว่าให้เริ่มงานวันแรกนะ
เขาให้เงินไหมลุงจวบเขาให้เงินไหม
ให้ไปดูก่อน
ไปดู
อืม
แล้วเขาให้เริ่มทำพรุ่งนี้ได้เลย
ก่อน
อืมอืมอืม
ว่าเขายังไม่ได้บอกใช่ไหมว่าจะให้กี่บาทใช่ไหมเขาให้บอกก่อนว่าทำอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเขาก็จะบอกอีกทีว่าจะให้กี่บาทใช่ไหม
ใช่
กี่บาทก็เอานะลุงเนาะอยู่ไกลใกล้น้องหม่อนด้วยแล้วก็ไม่ต้องไปทำงานที่อื่นไกลด้วย
อืม อืม ใช่ใกล้ๆกันเนาะ
ก็ขั้นต่ำก็น่าจะ300ละมั้งนะต่อวันนะคิดว่านะ
เริ่มก็300เดือนต้น300อยู่ที่ลุงจะตั้งใจไหนแค่ไหน
เริ่ม กรมแรงงานก็ต้องประมาณนี้ก็
ลุงถ้าลุงทำไวเก่งไวลุงก็ได้เงินเพิ่มเร็วนะลุง โอเคไหมอย่าคิดไปทำอะไรไม่ดีอีกนะ
ต้องย้ำก่อนนะ
ลักเล็กขโมยน้อยห้ามทำเลยนะ
ลุงห้ามทำอีกนะห้ามขโมยของลูกค้านะเปิดลูกค้ามาเนี่ยห้ามขโมยนะลุงนะ
ใช่
โอเคก็ถือว่าลุงก็น่าจะโอเคแล้ว ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วนะ
ประมาณนี้นะพี่ FC สบายใจนะพี่
เออ
FC
มันก็เล่นอะไรก็ไม่รู้นะ
พี่ FC คงสบายใจนะเพราะว่าเราอัปเดตชีวิตลุงจวบกับน้องหม่อนนะ
บรรยากาศที่ไร อากาศดีนะพี่โอ้พี่แฝดมะพร้าวดกมาก
มีหลายต้นเลยนะ
ดูสิมะพร้าวดกมาก
เงาะหมดอย่างก็ไม่รู้เดี๋ยวพี่พาไปดูเงาะก่อน ไปดูเงาะก่อน ไปน้องอ่อนพาไปดูเงาะ
ยังไม่ได้ทัวร์ไล่เลย
นู่นลำไยขึ้นแล้ว
ลำไยก็ดกนะ
นี่ยังเหลือนะ
นี่
แต่ว่าตอนแรกเต็มต้นเลยแต่ว่าพวก
อันนี้ก็พี่แฝดใหญ่ก็อยู่ไล่ด้วยกันนะ
ครับ นี่ หมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้วใครมากินหมดแล้ว
เห็นว่าพ่อบอกว่าพวกหลานๆมาแล้วพวกหลานๆเข้ามาก็กินเงาะที่ไร่นะ
อืม
แต่ว่างวดนี้เป็นเงาะที่เนื้อดีมากๆนะ เม็ดเล็กแล้วก็เนื้อหนานะทุกคน เหลือแค่ลูกหนึ่ง ลูกสองลูกเอง
ดูเนื้อดูเนื้อ
ว้าว เป็นไง ดีไหม คนละครึ่ง
<laughs> กินอีกแล้วเข้าปากไปแล้วอ่ะ
อืม ตามนั้นนะ
มะม่วง
น้องออกมาน้องออกก็ไม่เคยทัวร์ไร่นานนะ
ยังไม่เคย มีแต่พี่แฝดไปทัวร์ไล่น้องอ๋อมนะน้องอ๋อมไม่เคยทัวร์ไล่พี่แฝดนะ
มีต้นมงต้นไม้ เคยเจอต้นพริกไทยไหม
ต้นพริกไทย
ใช่เคยเจอไหม
เคยไม่เคยเจอต้นเคยเจอแต่เม็ด
เนี่ย เนี่ยใช่ปะ
ที่เขาเอาไปไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่ ใส่
ผัดผัดผัด
ไปตำไปตักแห้งไปใส่เครื่องแกงต่างเนี่ย ลูกมัน
แต่ส่วนมากไร่พี่แฝดจะปลูกเป็นสมุนไพรใช่ไหม
เขาเรียกว่า
พิมพ์
เป็นไร่แบบผสมผสาน
ผสมผสาน
ใช่
พิมเสน
ใช่
อ๋อมือเคยมาไล่ครั้งหนึ่งที่มาไอ้นี่ไง
เอ้ยไม่เดินทั่วไหมเหรอ
เออไม่แค่มา วันนั้นที่มาหาน้องจำปากับน้องกิจ
อือหือ
เออแล้วนี่น้องกิจอยู่ไหนเนี่ย
น้องกิจไป
โอ้มะพร้าวลูกใหญ่มาก
หาดูเรื่องผีเนาะ
มะพร้าวลูกใหญ่มาก
นู่นเจอไหมนู่นเงาะนี่ออกมาดู มาดูนี่ เฮ้ย หลายลูกอยู่นะเนี่ยอ๋อ อืม หลายลูกอยู่แต่มันยังไม่สุก เจอไหมอ๋อม
อืมรอมันสุกก่อนเนาะ
เป็นพวงๆเลย
เฟียเดี๋ยวอย่าลืมเด็ดไปฝากผีป่าด้วยนะ
โอ้เฮ้ยอ๋อมนู่น
สาว
อ๋อมนู่นสุกแล้วเห็นปะ เจอไหม เจอไหม
ๆไป กลับกันดีกว่า
พี่จะเก็บนะ
คนเดี๋ยวทัวร์ไล่พี่แฝดเสร็จอ๋อมก็เดินทางกลับแล้วนะ เดี๋ยวฝนจะมาอีกทีพี่แฝดเดี๋ยวหนูกลับแล้วนะ
โอเคกินง้อไหมพี่หอยกินก่อน เอาไหม
อร่อยมันสุกกันเถอะ
มันสุกแล้วเนี่ยหลายลูกเลยเห็นปะ เฮ้ยตัวนี้ดกมากเลยนะ
ไปปิดคลิปก่อนเดี๋ยวทัวร์ไล่เสร็จก็จะกลับละ
โอเคทุกคน วันนี้ก็เราทุกคนพี่ๆทุกคนสบายใจแล้วแล้วก็ได้เห็นน้องหม่อนและพ่อได้อยู่ใกล้กันแล้วก็พ่อน้องหม่อนลุงจวบเนี่ยมีงานทำแล้วดีใจมากๆก็ฝากติดตามชมคลิปต่อไป EP ต่อไปนะว่า ลุงหม่อนไอ้ลุงจวบจะทำงานได้หรือเปล่ารอดูกันนะ โอเค
อาจจะเป็น EP ที่แบบลุงตัดผมเผ้าสะดวก
ใช่ เดี๋ยว ขอปิดคลิปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับฝากช่องน้องอ๋อมด้วยนะครับผม
คุณค่ะ